โอ้โหเฮหงเรานี่ล่าสุดลามไปถึงมาเตโอโควาซิชแล้วนะครับ มันมีรายงานมานะครับจากทาง 90 Minutes ระบุว่าลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งใน 3 ทีมใหญ่นะครับที่ ต้องการได้ตัวมาเตโอโควาซิช มิดฟิลด์ทีมชาติโครเอเชียวัย 28 ปีนะครับ ซึ่งเหลือสัญญาในการค้าแข้งในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์เหลือแค่ซัมเมอร์หน้าเท่านั้น ก็เรียกว่าถ้าเกิดซื้อในตอนซัมเมอร์เนี่ยก็ราคาถูกลงครับ โควาซิชเนี่ย แน่นอนเลยว่ามีพลังความถึก แล้วก็พลังไดนาโมในการตะลุย แต่ช่วงหลังก็เริ่มมีปัญหาบาดเจ็บนะ แล้วก็วัย 28 ปี ถ้าราคาไม่แพงเนี่ยก็ถือว่าน่าสนเพราะว่ามีความขยัน แต่ตามรายงานนะครับเขาบอกว่าโควาซิชเนี่ยถือว่าเป็นผู้เล่นสำคัญของเชลซีมาโดยตลอด ตั้งแต่ย้ายมาจากเรอัลมาดริดในตอนซัมเมอร์ปี 2018 นะครับ แบบยืมตัวก่อนย้ายขาดตอนปี 2009 ซึ่งก็รวมถึงในยุคกุนซือปัจจุบันอย่างแกรมพอตเตอร์ด้วยนะ เรียกว่าอยู่ยาวเลยแหละ เป็นนักเตะที่ภักดี อย่างไรก็ดีครับ การมาของเอนโซเฟร์นันเดสนะครับ ก็เลยทำให้สถานการณ์ของโควาซิชก็อาจจะไม่ดีเท่าไหร่ ซึ่งอาจรวมถึงเอ็นโกโลกองเต้ที่มีข่าวกับเราด้วย ดังนั้นนะครับ ถ้าเกิดมองนะเฮียมองว่าความเป็นไปได้ในการที่กองเต้กับโควาซิชจะย้ายเนี่ยกองเต้ยังมีมากกว่าอีกนะ เพราะว่ากองเต้นี่สัญญาก็ยังไม่คืบด้วยนะครับ ส่วนของเชลซีเนี่ยช่วงนี้เนื้อหอมมีทั้งเมสันเมาส์กองเต้ มาเตโอโควาซิชแม่ลิเวอร์พูลเรานี่ตังมีหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดมองถึงโควาซิชแล้วตามรายงานบอกว่ามีแมนซิตี้กับแมนยูนะครับที่พร้อมจะเข้าแข่งขัน ดูเหมือนว่าแมนซิตี้เนี่ยมีรายงานว่าจีบก่อนลิเวอร์พูลด้วย นะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าตอนซัมเมอร์เนี่ยจะเป็นยังไง ช่วงนี้ข่าวมันก็ออกมาเยอะนะ เพียงแต่ว่าของลิเวอร์พูลเราเนี่ยจะเป็นยังไง มีเจมส์วอร์ดพาวด้วยนะเมื่อคืนเนี่ย โอ้โห เยอะไปหมดครับ สุดท้ายจะได้ใคร ไปลุ้นกันครับ